วันนี้เราจะมาดูกำแพงในขั้นต่างๆนะครับผม แล้วก็วัสดุที่เอามาใช้นะครับเป็นแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผม อย่างแรกนะครับ Wooden Wall นะครับผม เป็นกำแพงไม้นะครับที่ทำจากไม้นะครับ ใช้วัสดุไม้ ห้า หน่วยต่อ หนึ่ง wall นะครับ อ่า ซึ่งหลอดค่าพลังค่าความทนทานของ Wooden Wall เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ต่อมาครับเรามาดู Steel Wall นะครับ หรือว่ากำแพงเหล็กนะฮะ ใช้วัสดุในการทำคือเหล็กนะครับผม โดยใช้เหล็ก ห้า ต่อ หนึ่ง wall นะครับผม ซึ่งค่าพลังหลอดเลือดความทนทานของมันเนี่ยอยู่ที่ สามร้อย นะครับ อ่า ถือว่ามีความแข็งแรงระดับหนึ่งนะครับในการใช้กำแพงนี้ในการกันบ้านของเรานะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ Sandstone นะครับ Sandstone นี่น่าจะทำมาจากทรายหรือเปล่าครับ ใช้ Sandstone Block นะครับ อ่า ห้า เหมือนกันนะครับ แล้วก็สร้างไป หนึ่ง wall ทุกชิ้นเนี่ย อ่า จะใช้ทรัพยากรอย่างละ ห้า นะที่ผมดู ส่วนค่าหลอดเลือดของ Sandstone เนี่ยครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ ซึ่งต่างจากกำแพงเหล็กเนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะครับ ถือว่าโอ้ ก็มีความแข็งแรงอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้ากลางสองชั้นนี้ก็ถือว่าแข็งแรงพอตัวเลยนะครับผม ต่อมาเรามาดูส่วนของ Granite Wall นะครับผม Granite Wall จะใช้ในส่วนของ Granite Block ห้า ก้อนนะครับผม มาทำเป็น Granite Wall นะครับผม ซึ่งค่าพลังหลอดเลือดของ Granite Wall เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ นะครับผม ต่างจาก Sandstone Wall นะครับ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ ต่อมามาดูในส่วนของ Limestone Wall นะครับผม Limestone Wall เนี่ยใช้ Limestone Block นะครับ ห้า ก้อนเหมือนกันในการก่อขึ้นมานะครับ ส่วนหลอดเลือดจะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบห้า นะครับผม ซึ่งจะสูงกว่า Sandstone Wall ขึ้นมานะครับ แต่ว่ายังไม่เทียบเท่า Granite Wall นะ ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่จะเลือกใช้นะครับ ระหว่าง Sandstone หรือ Limestone นะครับผม ต่อมานะครับเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย Slate หรือเปล่าครับ Slate Wall นะครับ Slate Block นะครับ ห้า ห้า ก้อนเหมือนกันนะครับ ก่อขึ้นมาค่าความแข็งแรงของ Slate Wall เนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ นะครับผม ต่อมามาดู Marble Wall นะครับผม Marble นี่จะอยู่ในส่วนของซากปรักหักพังต่างๆนะครับผม ใช้ Marble Block เหมือนกันนะครับผม ห้า ก้อนในการก่อร่างขึ้นมานะครับผม ส่วนค่าพลังในการป้องกันของมันนะครับอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ นะครับผม ต่อมาเรามาดูในส่วนของ Silver Wall นะครับผม Silver Wall เนี่ยใช้อ่า Silver นะครับในการสร้างขึ้นมาก็คือเงินเงินของเรานั่นเองนะครับ เอามาหลอมนะ ใช้ ห้าสิบ Silver นะครับในการหลอม หนึ่ง บล็อกนะครับ อ่า จะมีค่าพลังอยู่ที่ สองร้อยสิบ นะครับ อ่า ส่วนตัวผมมองว่าไม่คุ้มนะครับ ยกเว้นแต่ว่าคุณจะมีเงินเหลือจริงๆนะ เออ อาจจะช่วยค่าความสวยงามขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ น่าใช่ ค่าความสวยงามพวกนี้ก็เกี่ยวเนื่องด้วยนะครับ เห็นไหม Marble Wall มีค่าความสวยงามอยู่ที่ หนึ่ง อันนี้ไม่มี Limestone ไม่มี Granite ก็ไม่มีนะครับ Sandstone ก็ไม่มีนะครับ Steel ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับสำหรับสุลต่านทั้งหลายสามารถสร้างได้นะครับ ทำ ทำให้แบบคน คนใน colony ของเรามีอารมณ์ดีนะ เออ เพราะว่าเห็นแต่สิ่งสวยงามนะครับผม ต่อมาในส่วนของ Jade Wall นะครับผม Jade Wall นี่จะใช้ในส่วนของ Jade เหมือนกันนะครับ Jade ห้า ก่อเป็น หนึ่ง บล็อกนะครับผม ซึ่งมี ค่าพลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม โดยค่าความสวยงามอยู่ที่ สิบ เลยนะครับผม เออ ก็ถือว่าตัวนี้น่าสนใจนะครับในการเนี่ยถ้าถ้าสำหรับผมผมจะก่อเป็นกำแพงชั้นในสุดนะเออไว้แบบเพื่อความสวยงามนะ ต่อมายูเรเนียมนะครับผมยูเรเนียม wall นะครับผมใช้วัสดุคือยูเรเนียมเลยนะครับผม ห้า ก้อนก่อขึ้นมาเป็นยูเรเนียม wall นะครับผมซึ่งมีค่าพลังอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบเลยนะครับถือว่ามีความทนทานมากกว่าอื่นๆเลยนะ ต้องมาดูกันว่ามันจะมากที่สุดหรือเปล่านะครับ ส่วนค่าความสวยงามไม่มีเหมือนกันนะครับผม ต่อมาในมาดูในส่วนของ Plasteel Wall นะครับผม Plasteel Wall เนี่ยทำมาจากตัว Plasteel สีฟ้านะครับ ใช้ ห้า ก้อนเหมือนกันครับในการก่อขึ้นมา Plasteel Wall เนี่ยจะมีค่าพลังที่ แปดร้อยสี่สิบ หน่วยนะครับผม ถือว่าสูงมากนะครับ สูงที่สุดแล้วมั้งเนี่ยที่ผมดูอ่าสูงกว่ายูเรเนียมอีกนะครับตัว Plasteel ถ้าใครจะเลือกใช้ในการป้องกันฐานนะครับ ให้ขั้นสุดน่าจะเป็นตัวนี้ครับ Plasteel Wall ต่อมาเรามาดูในส่วนของ Golden Wall นะครับ Golden Wall เนี่ยใช้วัสดุเป็น Golden นะครับ ก็คือทองนะครับ ใช้ ห้าสิบ ก้อนนะครับ ในการก่อบล็อกขึ้นมา หนึ่ง บล็อก โดยค่าพลังของ Golden Wall อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับผม เรามาดูในส่วนของค่าความสวยงามครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าค่าความสวยงามอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ ใครสร้างขึ้นมาเนี่ยอยู่ในข้างในเนี่ยถือว่าคนในโคโลนีนี่คือมี feel เหมือนสุลต่านนะครับ ก็มีความสุขอารมณ์ดีนะฮะสำหรับอันดับนะครับ ค่าความแข็งแรงนะครับ ผมจะยกให้ Plasteel Wall นะครับ เป็นอันดับหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีค่าพลังสูงที่สุดในการป้องกันนะครับฐานในโคโลนีของเรานะครับ ต่อมาเป็นยูเรเนียมนะครับผมจะให้เป็นอันดับที่สองนะครับ เพราะว่ามีค่าความทนทานรองลงมา ซึ่งถือว่าสูงพอๆกันนะครับ ถือว่าถ้าถ้าใครยังไม่ถึง end game ก็ใช้ยูเรเนียมไปก่อนได้นะครับผม ต่อมาเมื่อกี้ผมดูในส่วนของแกรนิตอ่าแกรนิตครับ ถ้าอยู่ในกลางเกมนะครับ แนะนำให้ใช้แกรนิตขึ้นไปเลยนะครับผม ก็จะเป็นการป้องกันฐานที่ดี แล้วก็มีเวลาเตรียมตัวในการตั้งรับนะครับผม ส่วนอันอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นช่วงต้นเกมสามารถใช้ได้หมดเลย Sandstone แล้วก็ Steel แล้วก็ Wooden Wooden นี่คือต้นเกมต้องมีอยู่แล้ว Limestone อะไรเงี้ยครับ Marble อะไรพวกเนี้ยก็ไปแกะซากปรักหักพังออกมาแล้วก็มาก่อเป็นอันนี้ขึ้นมานะครับ ส่วนความสวยงามนะครับ ความสวยงามเนี่ยจะยกให้กับไอ้ Golden Wall นะครับ เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Jade Wall นะครับ อันดับที่สองนะ ต่อมาเป็น Silver Wall นะครับ อันดับที่สามนะครับ สร้างเพื่อทำให้คนใน colony มี mood ที่ดีขึ้นนะครับ เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบในการรีวิวและเช็คสถานะของอ่ากำแพงนะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมารีวิว เดี๋ยวจะพาไปดูกันครับสำหรับวันนี้ Zerzis bye bye